สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกมามีเมนูภาพเมนูมาเบิ่งให้เฮ้ยแง่ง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 ส่องทางนี้ดูแพนกล้องให้เบิ่งเด้อ มื้อนี้มี เฮ็ดหยังก็เฮ้ยลืมละ
หมก
หมกสมองหมูพี่น้องโอ้ยกิน
เอ้ ยความจำสั่นนี่
ความจำสั่นพี่น้อง มื้อนี้หมกสมองหมูบ่าวแดกได้สมองหมูมาพี่น้อง เครื่องปรุงมันก็มีเนี่ยเด้อพริกไทยพวกอย่างก็พริกแกงเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเครื่องตามภาพผักซีลาว ผักหอม ผักอีตูบักพริกใบบนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแดกสิเฮ็ดให้เบิ่งเลยมื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาขั้นตอนมื้อนี้ โอ้ เทซะนี่แหละพี่น้อง โอ้สมองหมูพี่น้องสมองหมู อันนี้ใส่ไปเลยพี่น้อง ใส่ไปเลยพริกแกงพี่น้อง พริกแกง
คนคนพริกแกงก่อนคนเข้ากันกับพริกแกงก่อน
คนก่อนบอก โอ้ยอยากเฮ็ดหยังคักเฮ็ดบ่เป็นเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อใส่ถุงมือก่อน
คลุกพริกแกงกับนี่ใส่กันก่อน
โอ้ยลืมตัวนี้ สูตรบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ สูตรมั่วมั่วนี่ล่ะ เอาถุงมือก็ใส่บ่ได้เฮ้ย
ให้เห็นเอา ตะหลิวคน
อุ้ยขาด <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเอาบ่เป็นหยัง ขาดเด้อพี่น้อง
คนให้มันเข้ากัน
มกใส่ใบตอง มกใส่ใบตองไปข้างล่างนี่ล่ะ ภูเขาโอ้คือหอมแท้
เอาผงนัวมาใส่กับ นั่น
โอ้ยห้องบ่ถนัดห้องบ่ถนัดมันบ่มันบ่ถนัด เอา ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายเสียบหลายได้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกใส่รสเดียวได้อพี่น้องเด้อ
หน่อยหนึ่งพอ
พอไปพอแล้วเนาะ
พอแล้ว น้ำปลาร้าสูตรใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย
ใส่น้ำปลาร้าเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะ นี่สิแซ่บ พอ
พอ
เอาเลยบัดนี้เนาะ
คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันก่อนคลุกให้เข้ากันก่อน
คลุกคลุกให้เข้ากันก่อนเมื่อใส่แล้วครับถุงมือบ่ work เลยพี่น้อง
คลุกให้เข้าเครื่องก่อน
สมองครับพี่น้องพี่น้อง กินสมองมันสิความจำดีบ่บัดนี้
คลุกให้เข้ากัน
มุก
ก็ใส่ผักคลุกลงไป
ปึ๊บปึ๊บผักใส่เบิดเลยพี่น้องจักแม่นผักยังใส่เบิดเลยอยู่นี่
พริกโดด
ลูกโดดใส่เข้าไป หอมบัวหอมแดงผักอีตูใส่น้ำพร้อมกันทีเดียวได้พี่น้องเด้อ นี่ พอ สีมกหมอพี่น้องสีมกหมอ
หมกใบตองจ้ะ
มกใบตอง สมอง กินสมองนะ
สมองเบาแดก
สมอง เอามุกเดียวเนาะเฮ็ดมุกเดียวให้เนาะ
เดี๋ยว
เฮ็ดมุกเดียวเลย
โอเค
โอเคซ้ำนี่ละบ่ต้องซีมดอกซีมบ่ได้พี่น้อง มุกสมองเฮามื้อนี้
ตามไปกินน้ำบ่าวแดกเลยจ้า
แซ่บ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 พี่น้อง ไปพอเฮ้ย กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทางไก่พี่น้องทางไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ สุหม่องสุบอนนะครับสุแก่สุมุมเนาะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีครั้งที่สองเลยพี่น้องเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะ วางเปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแดก สิพาพี่น้องมา กิน อิหยังล่ะ หมก หมก สมองหมูพี่น้อง สมองหมูหมกใบตองพี่น้องเด้อมา มันสิกินได้คือบ่ได้ครับผมบ่ได้เปิดเบิ่งสิมาเปิดให้เบิ่งอยู่นี่เลยครับพี่น้อง มันสิเป็นหน้าต่างใด ที่ผมเฮ็ดวังเว้นนะครับนี่ก็ห้าโมงนะพี่น้อง ห้าโมงพี่น้องเด้อโอ้พี่น้องเป็นหน้าต่างเป็นจะกินได้พี่น้อง ได้การอยู่พี่น้องเอาเอาผมขอเทเลยนะพี่น้องเด้อขอเทเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ขอทาตัวนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ หมกสมอง อ่ะว่างวันนี้ก่อนเนาะยังเก็บยังเมียนเนาะพี่น้องเนาะ มาบัดนี้พี่น้องมา มากินข้าวแลงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยับก็มาข้าวเที่ยงเบ้าแดกมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนก็เพิ่งเซาตกพี่น้องตกก็บ่แห้งดอกพี่น้องตกเพราะ บ่เป็นเป็นเม็ดเป็นหน่วยพี่น้องเขาเอิ้นจังไดล่ะมันบ่เป็นบ่มีน้ำครับ เอ้ามาพี่น้องมา เออว่านนี่ลืมพี่น้องบ่ได้ลงคลิปเรื่องว่านนี่ครับพี่น้องเออยากภารกิจอยู่พี่น้องจังว่ามื้อนี้มาขอแก้ตัวเนาะพี่น้องเนาะมาก่อนจะกินหยังกะ ขอเตือนน้ำยากันเด้อพี่น้องเด้อบ่ลืมดอกน้ำยา บ่ลืมบ่ลืม ย่านข้าวพี่น้องมุกสมองอืมฟังเสียง น้ำยากับจางจืดจางแล้วล่ะพี่น้อง มีแต่กินบ่เอาเติมจักเที่ยมาพี่น้องมา ขออนุญาตบากคำด้วยพี่น้องเด้ออย่าว่าจะถือจะซ่ากันนะพี่น้องเนาะเติมน้ำยาก่อน อื้อ อื้อเขาอุ้ย สารคามครับน้ำบ่ต้อง เดี๋ยวเก็บทอง <coughs> ยับเข้ามาพี่น้องมา นี่บ่หลายใหญ่ห้าง แดกเข้าไป มาพี่น้องมาบัดนี้โอ้จิบเข่าผมพี่น้องบ่ได้จกเข่าจักครับพี่น้อง มื้อเช้ากินข้าวเจ้า ตอนเที่ยงบ่ได้กินครับ ตอนเที่ยงไปหน้าหัวกะมาครับ ไปเบิ่งน้ำครับน้ำก็บ่มีดอกน้ำก็ได้โอ้ฝนยังไดเอามาพี่น้องเด้อฮ้อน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  สุดพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด แซ่บ พี่น้องเอ้ย อืม สมองได้พี่น้องได้สมองหมู โอ้อืม ฮ้อน สมองหมูมันบ้าวเกิบพี่น้อง สมองหมูบ้าวเกิบ Channel ได้พี่น้องเด้อฝากติดตามน้องเพิ่นนำแหน่ลูกหลานในบ้านนี่พี่น้องเพิ่นขาหมูเพิ่นเป็นเสียงหมู เพิ่นจงไว้ให้ <coughs> เพิ่นเก็บไว้ให้พี่น้อง เก็บสมองหมูไว้ให้หลายตัวเด้พี่น้องนี่ อืม บ่สะใจพี่น้อง แซ่บ อืม ใส่เครื่องปรุงก็ตามภาพที่ผมเฮ็ด ต้นคลิปหน่อยพี่น้อง ตามภาพต้นต้นคลิปเนี่ยที่ผมลงไปนะพี่น้องใส่เนี่ยแหละใส่ ปลาแดก รสดีผงรสพอ อือหือ อืมแมงวันตัวนี้ไหม อืม แก้วบ่ต้องจำเลยพี่น้องเด้อเอามาซื่อผมนึกว่ามันสิจาง แต่ผมนึกว่ามันสิบ่เผ็ด เผ็ดพอดีกำลังแซ่บเลยพี่น้อง อืม สมองล้วนๆพี่น้อง แต่ว่าฮ้อน ปรุงมากก็กินได้พี่น้องเลย แซ่บดีพี่น้องเลย อืม กรอบดี ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนเด้อ กินยาก แต่มองยังคือมีดูกพี่น้อง เอ้ยบักเกิดเป็นจังได๋เนี่ย คั่วหมูเนี่ยได แต่ลูกโดดหลายๆ ลูกโดด อืม ฮ้อน ฝนพึ่งเศร้าตกพี่น้องมันเอา ไปเรื่องหมกกับฮ้อนน้ำพี่น้อง อืม ฮ้อน แซ่บอีหลีพี่น้องเด้อลองไปกินเฮ็ดกินเบิ่งได้อพี่น้องเด้อหมกเด้อ หมกใบตองนี่ล่ะแล้วก็ไป หมกเอา อืม แซ่บครับพี่น้อง หิวข้าว อืม ลงตัว สมองล้วนๆ ตีแต่มันฮ้อนพี่น้องมันบ่กล้ากินคำใหญ่มันฮ้อน โอ้ฮ้อน โอ้ <coughs> ออกตัวกันเด้อพี่น้องว่ากินบ่เบิดดอกพี่น้อง ออกตัวไปก่อนเด้อบ่เบิด บ่เบิดก็ยังหน่อยพี่น้องแต่ว่ามันอิ่ม หมกบักไง หมูแปดตัว อืม หอมผักซี่ ใบมะกรูด ใส่สมุนไพรหลายอย่างอยู่พี่น้อง ตะไคร้ พอย่อม พอนะพี่น้องเนาะบ่ไหวเลย อิ่มอิ่มคืออิ่มพี่น้องอย่าฝืนมัน <coughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ อย่าถิ่มอย่าปาอย่าลาอย่าล้างคือเก่าล่ะครับฮักกันแพงกันโดนๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อฮื้อเฮ็ดหยังสู่กินก็ถามเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ มีมีครับบ่ว่าซุมื้อหรอกครับเพราะว่าว่านบ่ได้เฮ็ดเนาะแต่เก่าสิว่าเฮ็ดซุมื้อนั่นแหละแต่ว่าว่านนี่ขอโทษขออภัยอีหลี มีธุระพี่น้องไปด่วนเอ้าสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ